ให้เท่าที่เท่าที่มีเด้อแม่เด้อ ช่วงนี้ใช้เงินเยอะเหลือเกิน ให้เรื่อยๆ ให้ทุกเดือนทุกเดือนเรื่อยๆ เล็กๆน้อยๆไป บ่มีเงินหมื่นเงินก้อนมาให้มากมาย ให้แค่พอได้ติดกระเป๋า แซ่บบ่ล่ะแม่ นม หนูอาไปไสแล้วพี่บ้าน เฮ็ดหยังคอกๆแคกๆ อ่า ดูด ดูด อึ๊บ อ่ะ ดูด
กินอยู่
อ๋อ <laughs> แม่ว่ากินอยู่ <laughs> ถามซื่อๆแหล้วว่ามันไปไส โอ้ย ยากหลาย บุญก็บ่ได้ไปทำดอก มื้อลายใหม่ก่อนนี่ไปทาสีต่อให้มันแล้วนี่ อ้าว ดูดนม อ่า ดูดนม แค่นี้ก็ดีใจแล้ว ได้มาเฮ็ดในสิ่งที่อยากเฮ็ดนี่ บุญทำมาเยอะแล้ว ทำกับแม่เมื่อวันที่หนึ่งก็ดีแล้ว ตังให้เลาไว้ เลาอยู่ในกระเป๋าเลานั่นเด้อ <laughs> แซ่บบ่ล่ะแม่ แซ่บบ่ เนี่ยแหละเวลาว่างที่สุด ได้มีโอกาสมานั่งแค่ตรงนี้แหละ ที่เหลือก็รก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 เข้าเฮ็ดงานอีก